สวัสดีค่ะ บริษัท ENDUPAK จำกัด ถุงมุ้งพลาสติกขนาดใหญ่เป็นสินค้าที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายในโรงงานอุตสาหกรรม ที่ต้องการห่อรัดสินค้าเพื่อการลำเลียง โดยเน้นใช้ในฝ่ายผลิตในโรงงานอุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้า และของใช้ในครัวเรือนและสำนักงาน เช่น ถุงมุ้งคลุมเครื่องซักผ้า ถุงมุ้งคลุมโซฟา ถุงมุ้งคลุมลังขนาดใหญ่ และถุงมุ้งสำหรับคลุมตู้เย็น หรือในโรงงานอุตสาหกรรม ชิ้นส่วนเครื่องจักรที่ต้องการถุงขนาดใหญ่ เพื่อห่อหุ้มสินค้า รวมถึงในภาคขนส่ง เช่น ถุงคลุมพาเลท เพื่อป้องกันน้ำ ความชื้น และฝุ่นละออง เป็นต้น การใช้งานสะดวกสามารถเปิดใช้ได้ทุกเวลา สามารถหมุนเวียนได้หลายครั้ง ป้องกันฝุ่นภายในครัวเรือน สำนักงาน โรงงาน สามารถใช้หรือคลุมชิ้นงานที่มีขนาดใหญ่ ประหยัดเวลาในการทำงาน หากลูกค้าท่านใดสนใจ ถุงมุ้งพลาสติกขนาดใหญ่ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางติดต่อท้ายคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ